อยุธยาเทรล ชุดกิจกรรมศิลปะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพหุวัฒนธรรมแห่งเมืองมรดกโลก โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา อยุธยาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่าหรือคลังสินค้านานาชาติ เกิดการนำพาความมั่งคั่งและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านทางสายน้ำ จนนำมาสู่สังคมพหุวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทย จีน คริสต์ หรือมุสลิม ด้วยความหลากหลายทางทุนวัฒนธรรมนี้ จึงนำมาสู่การออกแบบชุดผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพหุวัฒนธรรม ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดและกระแสซอฟต์พาวเวอร์ จากการสำรวจผลิตภัณฑ์ในพื้นที่พบว่ายังเน้นการผลิตในรูปแบบเดิม และขาดการสร้างปฏิสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยว ผู้ออกแบบจึงได้ใช้ทุนวัฒนธรรมแห่งเมืองมรดกโลกนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ สามารถนำเสนอรายละเอียดของนวัตกรรม ดังต่อไปนี้ คุณสมบัติและลักษณะเด่น เป็นชุดผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมปฏิบัติและดิจิทัล อำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ กิจกรรมการปฏิบัติ และสามารถเป็นผลิตภัณฑ์ของฝาก ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวผ่านการใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง นอกจากนี้ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบให้สอดคล้องกับแนวคิดการออกแบบอย่างยั่งยืน เกิดประโยชน์ต่อภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชนสามารถเป็นเครื่องมือประกอบการท่องเที่ยวของกลุ่มบริษัททัวร์ในจังหวัด และภาคชุมชนทำให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้ร่วมกันระหว่างคนในชุมชนและนักท่องเที่ยว อยุธยาเทรล ชุดกิจกรรมศิลปะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพหุวัฒนธรรม แห่งเมืองมรดกโลก